หลายคนคงรู้จักสิทธิประกันสุขภาพแห่งชาติกันอยู่แล้ว หรือว่าที่เรียกสั้นๆว่าสิทธิบัตรทอง ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปรับบริการได้หลากหลายด้วยสิทธิบัตรทอง ตั้งแต่การคัดกรองโรค การสร้างเสริมสุขภาพ และการป้องกันโรค การตรวจและวินิจฉัยโรค ไปจนถึงการรักษาโรคเรื้อรังต่างๆ เช่นเบาหวาน ความดันหรือแม้แต่มะเร็ง และสิทธิ์อื่นๆ ตามที่ลิสต์ไว้ตรงนี้ ยังไงก็ตามสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้คือประชาชนทั่วไปก็สามารถเสนอความคิดเห็นได้ด้วยนะว่าอยากเพิ่มสิทธิประโยชน์อะไรเข้าไปในบัตรทอง หน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้คือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าสปสช.โดยเทคโนโลยีและองค์ความรู้ทางการแพทย์ที่เปลี่ยนไปอยู่ตลอด การเพิ่มสิทธิประโยชน์ใหม่ๆเข้ามา จะทำให้บริการมีประสิทธิภาพและครอบคลุมมากขึ้น โดยสปสช.จะเปิดรับความคิดเห็นและหัวข้อปัญหาจากคนหลายๆกลุ่มในสังคม รวมถึงประชาชนทั่วไปที่เป็นผู้รับบริการด้วย โดยประเด็นที่เสนอไปจะถูกคัดกรองและดำเนินการผ่านกระบวนการที่เป็นระบบ โปร่งใส มีหลักฐานทางวิชาการรองรับ และที่สำคัญคือเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ที่ผ่านมามีข้อเสนอที่ได้รับการพิจารณาบรรจุเป็นหนึ่งในสิทธิบัตรทองไปเรียบร้อยแล้วด้วย เช่นการผ่าตัดฝังประสาทหูเทียมในเด็ก การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยชุดตรวจด้วยตัวเอง การผ่าตัดใส่รากฟันเทียมสำหรับผู้ที่ไม่มีฟันทั้งปาก การใช้เครื่องเอ็กโมในการรักษาภาวะหัวใจปอดล้มเหลวเฉียบพลัน เราคิดว่าขั้นตอนที่ให้ประชาชนที่เป็นผู้ได้รับบริการโดยตรงเสนอสิทธิประโยชน์ที่อยากได้เข้าไปเป็นประโยชน์มาก เพราะว่าเป็นกลุ่มคนที่ใช้บริการจริง และรู้ว่าสิทธิ์อะไรที่ยังไม่สามารถเข้ารับบริการได้ แต่ถึงอย่างนั้นจำนวนข้อเสนอที่ถูกส่งเข้ามาก็ยังมีจำนวนไม่มาก อันที่จริงสปสช.ได้เปิดรับการเสนอความคิดเห็นมาเป็น10 ปีแล้ว แต่ว่ามีจำนวนข้อเสนอเข้ามาแค่ปีละหลักสิบเท่านั้น มากสุดก็แค่หลักร้อย ดังนั้นถ้าใครอยากเสนอความคิดเห็น หรือหัวข้อปัญหาเพื่อเข้าสู่กระบวนการพิจารณา เป็นสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สามารถเข้าไปในเว็บนี้ได้ ลิงก์อยู่ในคำอธิบาย